ชีวิตรันทด พ่อร้อง ปวีณา ขอสังกะสี 5 แผ่นซ่อมเพิงพัก หลังคารั่วหนำซ้ำ ลูกชาย 9 ขวบ ถูกรถบรรทุกทับขา ก้นฉีกกระดูกขาหัก 5 ท่อน กระดูกไขสันหลังหัก แม่ป่วยจิตเวชรักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล ครอบครัวยากจน อาศัยอยู่เพิงพักผุพังแทบไม่มีหนทางให้ชีวิตได้ไปต่อ พ่อขอโอกาสทำงานหาเงินเลี้ยงครอบครัว หลังเคยหลงผิดถูกดำเนินคดียาเสพติด ออกจากคุกมาหลายเดือนยังไม่มีงานทำ พ่อของเด็กชาย 9 ขวบ โทรสายด่วน 1134 ร้องทุกข์ต่อนางปวีณา หงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณา ขอความช่วยเหลืออยากได้สังกะสีเพียง 5 แผ่นเพื่อนำไปซ่อมเปลี่ยนหลังคาที่รั่วเพราะช่วงนี้หน้าฝน มีฝนตกลงมาทุกวันนอนกันไม่ได้ นอกจากนี้พ่อยังได้เล่าเรื่องความทุกข์ยากและความทุกข์ใจที่ลูกชายบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบรรทุกทับขา ก้นฉีกกระดูกขาหัก 5 ท่อนกระดูกไขสันหลังหักเหตุเกิดเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2567 ต้องรักษาตัวมายาวนานกว่า 1 ปี ซึ่งลูกอยากกลับไปเรียนหนังสือเหมือนเด็กคนอื่นๆ ส่วนพ่อเคยหลงผิดถูกดำเนินคดียาเสพติดออกจากคุกมาหลายเดือนแล้ว แต่ยังหางานไม่ได้ อยากขอโอกาสให้ได้ทำงานเพื่อหาเงินเลี้ยงครอบครัว และภรรยาก็ป่วยจิตเวชขณะนี้รักษาตัวอยู่ในโรงพยาบาล นางปวีณา หงสกุล ประธานมูลนิธิปวีณา พร้อมคณะที่เกี่ยวข้องจึงได้เดินทางไปยังบ้านเลขที่ 144/34 หมู่ 12 ตำบลบางพลีใหญ่ อำเภอบางพลี จังหวัดสมุทรปราการ เพื่อเยี่ยมเด็กชาย 9 ขวบ ผู้เคราะห์ร้าย พบว่าสภาพบ้านเป็นเพิงพักผุพัง ไม่มีฝาบ้านมีเพียงผ้าและแผ่นพลาสติกแปะไว้ หลังคาสังกะสี มีรอยรั่วเวลาฝนตกน้ำรั่วลงมาเจิ่งนองเต็มพื้น ส่วนอาการของเด็กชายยังเดินไม่ปกติ ขาผิดรูป และไม่สามารถขับถ่ายทางทวารหนักได้ แพทย์ต้องเจาะรูที่หน้าท้องทำทวารเทียม ไว้ขับถ่ายของเสีย และต้องระวังการติดเชื้อ เด็กน้อยเคยเรียนอยู่ชั้นป.1 อยากกลับไปเรียนหนังสือเหมือนเพื่อนคนอื่นๆ นางปวีณากล่าวว่า หลังรับเรื่องได้นัดหมายดร.ตริน ก้าน ดอกไม้ ผู้อำนวยการศูนย์ความปลอดภัยสพฐ.กระทรวงศึกษาธิการพันตำรวจเอกไพโรจน์ เพชรพลอย ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรบางพลี นางสาวอนินทิตา รุจิประภา พมจ.สมุทรปราการ ดร.วีสุดา รุ่งเรือง นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางพลีใหญ่ ร่วมกันลงพื้นที่เพื่อบูรณาการการช่วยเหลือ โดยกระทรวงศึกษาธิการจะประสานกับทางโรงเรียน เพื่อจัดการเรียนการสอนให้เด็กในช่วงที่ยังรักษาตัวอยู่ และมูลนิธิปวีณาจะประชุมร่วมกับพมจ.สมุทรปราการ เพื่อหาแนวทางช่วยเหลือซ่อมบ้าน และประสานกระทรวงแรงงานเพื่อหางานที่เหมาะกับพ่อได้ทำเพื่อหารายได้เลี้ยงครอบครัวต่อไป พร้อมกันนี้นางปวีณาจะประสานนางสาวจิลาพร ปามชูกฤษณสุวรรณ ผู้อำนวยการสำนักงานช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหาย และจำเลยในคดีอาญา กับกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ กระทรวงยุติธรรม เพื่อพิจารณาช่วยเหลือเงินเยียวยา ผู้เสียหายในคดีอุบัติเหตุรถทับต่อไป ภาพ ข่าว รุ่งธรรม
นะคะก็เป็นเคสที่น่าสงสารมากๆเลยเพราะว่า เด็กอายุเพียง9 ขวบประสบอุบัติเหตุ นะคะแล้วก็ขาเนี่ยรู้สึกหัก5 ท่อนนะคะก็ยังมีเรื่อง เกี่ยวกับ เขาเรียกว่าต้องขับถ่ายนะคะต้อง เขาเรียกว่า เปลี่ยนอวัยวะใช่ไหมหน้าท้อง นะคะเอา เขาเรียกว่าทำทวารเทียมมาไว้ที่หน้าท้องแล้วก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะและสิ่งที่สำคัญก็คือ คุณพ่อคุณแม่ก็ไม่พร้อมแล้วก็ทั้งคุณพ่อและก็คุณย่าเนี่ยก็แจ้งมาที่มูลนิธิว่าขอคุณย่าขอสังกะสี5 แผ่นแล้วก็สงสัยว่าสังกะสี5 แผ่นไปทำอะไรแค่ไหนนะคะก็ให้ทาง ท่านพมจ.ไปดูก็เห็นว่าบ้านเขาก็ ค่อนข้างจะน่าสงสารนะคะ จึงประสานกับท่านผู้กำกับด้วยนะคะผู้กำกับก็ แล้วก็ทางผอ.ดร.ตินทางกระทรวงศึกษาธิการทั้งหมดนะคะแล้วก็วันนี้ก็มีทางนายกอบต.มาร่วมด้วยนะคะทางหน่วยงานทางผอ.ดร.ตินก็มี ท่านอะไรนะ ทาง โรงเรียนนะคะ ผอ.เขตโรงเรียนต่างๆก็มาร่วมกันหมดเพราะฉะนั้นเราก็จะจับมือกันบูรณาการร่วมกันที่จะช่วยเด็กให้เด็กเขาเนี่ยสามารถที่จะเรียนได้ต่อไปเพราะเขายังไม่ได้เรียนมาปีหนึ่งแล้วนะคะแล้วก็จะต้องไปดูเรื่องการรักษาพยาบาลเขาว่าเขาสามารถที่จะ ทางโรงพยาบาลเนี่ยจะรักษาเขาเนี่ยนะคะให้เขาสามารถที่จะไปเรียนหนังสือได้ไหมเพราะปัจจุบันเนี่ยเขาก็กลัวจะติดเชื้อแล้วก็จะต้องมาเรียนที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยนะคะส่วนในเรื่องของการดูแลในเรื่อง แรงงานที่พ่อเขายังไม่มีงานทำเนี่ยก็คงจะฝากทั้งหน่วยงานทุกๆหน่วยงานเข้ามาช่วยดูแลทั้งกระทรวงแรงงานด้วยที่พมจ.ต้องติดตามนะคะแล้วก็ใน การ ดูแลในเรื่องของบ้านนะคะบ้านที่จะต้องซ่อมแซมเนี่ยก็ต้องทางพมจ.ต้องทางอบต.นะคะแล้วก็ทางมูลนิธิปวีณาก็จะช่วยดูแล สำหรับคดีนะคะท่าน ผู้กำกับก็ดูแลอย่างใกล้ชิดอยู่แล้วนะคะแล้วก็ได้ มีหนังสือเอกสารที่จะรับเงินเยียวยาจากกระทรวงยุติธรรมตรงนั้นก็ เราจะติดตามดูว่าจะได้เงินช่วยเหลือเท่าไหร่นะคะดังนั้นก็เรียนต้องขอขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่บูรณาการร่วมกันแล้วหวังว่า ครอบครัวนี้จะเดินไปได้นะคะโดย ได้อย่างเป็นปกติตาม คนบุคคลทั่วไปได้ดำเนินการเพราะมิฉะนั้นเนี่ยนะคะทางเด็กเนี่ยซึ่งเขายังเด็กอยู่แล้วก็บ้านนี้ยังมีลูกตั้ง3คนเนี่ยเขาจะไปไม่รอดถ้าเราไม่ได้เข้ามาบูรณาการช่วยเหลือเขาค่ะ ต้องขอบคุณทุกท่านนะคะ ขอบคุณทุกท่าน